เรามามองเห็นคุณค่าของเส้นตอกเป็นวัสดุที่มาจากไม้ไผ่เป็นภูมิปัญญาของคนล้านนาก็จะสานเกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้และลวดลายต่างๆที่ใช้กับประเพณีและวัฒนธรรมพอจบงานเหล่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือทิ้งอาจารย์ก็เลยมองว่ามันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้อยากจะสร้างสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดประโยชน์ที่มีคุณค่าและคงอยู่ได้นานเข้ากับยุคกับสมัยเพื่อที่จะสร้างเป็นอาชีพและรายได้ให้กับชุมชน การที่จะให้คนกลับมาสนใจงานพื้นถิ่นเราก็นำลวดลายดั้งเดิมเนี่ยมาดัดแปลงมาประยุกต์สร้างเป็นเครื่องประดับเครื่องตกแต่งเป็นพวงมาลัยหรือเครื่องแขวนต่างๆจากการที่เราฉีกตอกเนี่ยในลายริ้วเลยนะคะมันจะมีแกนของลายเนี่ยแต่เราสามารถมาตีเกลียวเป็นเส้นอีกทีเดียวโดยที่ไม่ทิ้งวัสดุเลยการทำงานเหล่านี้เราทำงานร่วมกับชุมชนประมาณยี่สิบกว่าชุมชนภาคเหนือการทำให้วัสดุคงที่ก็คือได้แก่การต้มแล้วก็เอาไปแช่น้ำไปตากแดดแล้วถึงมาจักกระบวนการเหล่านี้มันเป็นภูมิปัญญาสามารถรักษาไม้ไผ่ให้มันคงทนได้ หลังจากการสร้างแบรนด์มา สิบสอง ปีเราก็ได้แรงบันดาลใจในการทำเครื่องแขวนไทยโบราณเอาดอกไม้ต่างๆของล้านนาที่เราทำกันอยู่มาประดับตกแต่งทดแทนดอกไม้สดจากของสดกลายเป็นไม้ไผ่ตอบโจทย์สำหรับคนที่จะไปตกแต่งในอาคารสถานที่ลูกชายก็มาช่วยในเรื่องของการใช้สีเข้ามาประยุกต์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตกแต่งเครื่องประดับเทคนิคของการย้อมสีที่ลูกชายทำเนี่ยทั้งนำตอกมาย้อมจุ่มสีแล้วก็เอามาสานกับงานเสร็จเรียบร้อยเราก็มาจุ่มสีแต่ละเทคนิคมันต่างกันมันขึ้นอยู่กับชิ้นงานนะคะแบรนด์ VASSANA เนี่ยเป็นที่ยอมรับจุดสำคัญที่สุดก็คือเป็นงานจักสานไม่เหมือนใครมันมีความหลากหลายของลวดลายในการที่ไปเวิร์กช็อปต่างประเทศเขาทึ่งกับลวดลายของเราว่าทำได้อย่างไรเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ภูมิปัญญาไทยภูมิใจมากๆมันเป็นอะไรที่เราคิดเอาไว้เราพยายามจะให้มันสู่สากลให้ได้แล้วจะสร้างรายได้ให้กับผู้สูงวัยกับวัสดุที่มีในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์ การอนุรักษ์ของอาจารย์นะอาจารย์ได้พัฒนารูปแบบต่างๆผสมผสานกันอยู่ให้เข้ากับยุคสมัยการที่ชุมชนเนี่ยเขามีทักษะในเรื่องของงานที่เขาทำอยู่เนี่ยนะคะมันก็เป็นการอนุรักษ์อย่างหนึ่งที่ทำให้ชุมชนมีรายได้ที่ยั่งยืนนะคะ